ตอนที่ 551 หยวนชิงหลิงมองพฤติกรรมที่แปลกประหลาดเป็นอย่างยิ่งของฉูมิ่งหยาง อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าในใจ หญิงสาวอารมณ์ร้อนดุจเปลวเพลิงอย่างฉูมิ่งหยาง นางกับอาสี่มีลักษณะนิสัยคล้ายคลึงกัน อาจจะทนดูการกระทำชี้ฟ้าด่าทอไม่ได้ เพียงแต่ท่าทีในตอนนี้ บ้าบอไร้สติ พฤติกรรมที่น่าละอายก็เผยออกมาจนหมดสิ้น ราวกับอับจนไร้สิ้นหนทางอย่างไรอย่างนั้น ไม่เหมือนนิสัยของฉูหมิงหยางเลยสักนิด เห็นที คนบางคนก็ไม่จำเป็นต้องลงมือจัดการเอง ชีวิตย่อมให้บทเรียนแก่นาง ฉะนั้น หยวนชิงหลิงถามอย่างเจตนาดีว่า พระชายารอง เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ต้องการให้ตามหมอมาดูเจ้าหรือไม่ ฉูหมิงฉางยิ้มเย็น ข้าสบายดีมาก เจ้าอย่าได้ใส่ใจไปเลย ที่ข้าพูดไปทั้งหมดต้องเป็นจริงแน่ เจ้ารอร้องไห้ได้เลย หยวนชิงหลิงยิ่งรู้สึกมึนงง ข้าไม่ได้ได้ใจเสียหน่อย ฉูหมิงหยางหึในลำคอเอ่ยว่า เจ้าได้ใจอยู่ข้างใน เจ้าคิดว่าข้าดูไม่ออกหรือ เจ้าคิดว่าข้าคิดวางแผนทบทวนเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง สุดท้ายก็แต่งให้กับอ๋องจี้ แต่อ๋องจี้ไม่เอาไหน เจ้าต้องคิดแน่ๆว่าข้าคงต้องหัวใจสลายรู้สึกหดหู่ เสียใจในสิ่งที่ทำเป็นอย่างยิ่ง ข้าฉูหมิงหยางไม่เคยรู้สึกยินดียินร้ายกับเรื่องผู้ชายมาก่อน และไม่จำเป็นต้องเหมือนหญ้าฝอยทองเช่นเจ้าที่ต้องอาศัยพึ่งพาผู้ชาย ที่จริงเจ้าน่าเศร้าใจมาก เจ้ารู้หรือไม่ หยวนชิงหลิงเห็นแววเกลียดชังที่ลุกโชนในตาของนาง แล้วก็ฟังนางพูดราวกับคำประกาศของหญิงหัวหน้าครอบครัว รู้สึกว่าตนเองสมควรต้องระวังคำพูด อย่ากระตุ้นผู้ป่วยโรคประสาท ไม่เช่นนั้นอีกประเดี๋ยว ถ้านางเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาเอามีดไล่ฟันคน เช่นนั้นจะได้ไม่คุ้มเสีย ด้วยเหตุนี้ นางจึงพยักหน้าเอออด้วย พระชายาลองฉู่ เจ้าพูดได้ถูกต้อง ผู้หญิงอย่างข้าช่างน่าเศร้าใจนัก นางยกแก้วน้ำชาขึ้น อยากจะดื่มสักหน่อย ฉูหมิงหยางกลับตบโต๊ะเสียงดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน ชี้หน้านางและตะคอกว่า นี่เจ้ากล้าหัวเราะเยาะข้าหรือ หยวนชิงหลิงถูกเสียงคำรามของนางทำเอาตกใจมือไม้สั่น เกือบทำแก้วชาคว่ำไปแล้ว นางรีบวางแก้วชาลง มือกุมอกเอาไว้มองฉู่หมิงหยางที่โมโหเป็นอย่างมาก ข้าไม่ได้หัวเราะเยาะเจ้า เจ้าทำ ฉู่หมิงหยางมองนางอย่างอาฆาตมาดร้าย ในใจเจ้ากำลังบอกว่า ข้าฉู่หมิงหยางกำลังแสร้งมีรอยยิ้ม กำลังสร้างสถานการณ์ขู่ขวัญตบตา หยวนชิงหลิงมองใบหน้าที่เย็นชาเคร่งขรึมของนาง ค่อยๆหันหน้าออกไปทางประตู นานแล้วทำไมพระชายาจี้ตัวดียังไม่ออกมาอีก เคาะดี ในที่สุดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของพระชายาจี้แล้ว สีเขียวตรงประตูเลิกขึ้น พระชายาจี้ได้พาบ่าวรับใช้เข้ามา เมื่อเห็นฉู่หมิงหยาง นางก็พูดเสียงเรียบๆว่า คนของตระกูลฉูมา รอเจ้าอยู่ในเรือน ฉู่หมิงหยางมองหยวนชิงหลิงอย่างได้ใจ ไม่ว่าอ๋องจี้จะเป็นอย่างไร ตระกูลมารดาข้า เจ้าก็ไม่มีวันเทียบได้ แม้แต่องค์รัชทายาทยังต้องดูสีหน้าท่านปู่ข้าเพื่อวางตัว พูดจบแล้วก็ยืนขึ้น จากไปอย่างหยิ่งยโส หยวนชิงหลิงสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ รอนางจากไปไกลแล้ว ค่อยหันกลับมามองพระชายาจี้และถามว่า นางเป็นอะไรไป ราวกับแม่ไก่ที่เพิ่งจะออกไข่ ร้องกระตากไปทั่ว บ้าไปแล้วหรือ พระชายาจี้หลุดเสียงหัวเราะออกมา เปรียบเทียบได้เหมาะจริงๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆ ตั้งแต่นางกลับมาจากบ้านมารดาก็เป็นเช่นนี้ตลอดมา ทุกวันแต่งตัวสวยราวกับองค์หญิง พาบ่าวรับใช้สองคนลาดตระเวนไปทั่วจวน เห็นบ่าวไพร่ไม่ว่ากำลังทำอะไร ก็ต้องเข้าไปชี้แนะสักคำสองคำ หรือไม่ก็สั่งสอนเป็นวรรคเป็นเวร บอกว่าเป็นบ้า ก็ไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ นี่ไม่เหมือนกับเป็นนางเลย หยวนชิงหลิงพูด พระชายาจี้พยักหน้าพูดว่า ใช่ ไม่เหมือน เป็นอย่างตอนนี้ข้ากลับไม่กล้าแหย่นาง เมื่อก่อนนางก็อวดดี แต่ว่าความอวดดีก่อนของเมื่อก่อนนั้นทำให้คิดอยากจะตบนางสักฉากสองฉาก แต่การอวดดีในตอนนี้ทำให้รู้สึกเศร้าใจมาก แม้แต่ความสนใจที่อยากจะทะเลาะกับนางสักหน่อยก็ไม่มี หยวนชิงหลิงพูดว่า ก็จริง เมื่อครู่ข้าเองไม่คิดจะตอบโต้นาง รู้สึกว่าความหยิ่งยโสกับความอวดดีของนางช่างน่ารันทดนัก รู้หรือไม่ว่าช่วงนี้นางกลับบ้านมารดาไปเกิดเรื่องอะไรขึ้น พระชายาจี้เอ่ยว่า ได้ยินว่าไม่เป็นที่รักสักเท่าไหร่ ก็ไม่น่าแปลกใจ ตอนที่อยู่จวนฉูเคร่งครัดมาก หูหยินใหญ่ควบคุมดูแลเรื่องในจวนไม่ได้ แม่ของนางก็ตายแล้ว ตอนนี้ผู้กำกับดูแลเรื่องในตระกูลฉูเป็นคนของบ้านรอง ความอวดดีของนางในวันวาน ทางบ้านรองไม่ชอบใจมาแต่ไหนแต่ไร แต่งงานแล้วกลับมายังบ้านมารดา คำพูดคำจาคงไม่น่าฟังนัก เริ่มจากนิสัยของนางเองคงทนไม่ได้แน่นอน แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครช่วยนางได้ นางเป็นคนรู้สถานการณ์ รู้ว่ากากไม่ขึ้นอีกแล้ว ก็ได้แต่เหน็บหางตัวเองเอาไว้วางตัวดีๆ หยวนชิงหลิงพูดว่า ก็จริง ถ้าหากอยู่บ้านมารดาแล้วมีชีวิตที่ดี นางก็คงไม่กลับมาที่จวนอ๋องจี้ พระชายาจี้เอ่ยว่า อย่าไปพูดถึงนางเลย เจ้ามาที่นี่มีเรื่องอะไรหรือไม่ หยวนชิงหลิงนั่งตัวตนเป็นทางการขึ้นมา เอ่ยถึงจุดประสงค์ที่มาตรงๆ หลังจากพระชายาจี้ได้ฟังแล้ว รู้สึกลำบากใจมาก เกรงว่าจะหาไม่พบง่ายๆ เจ้าจะใช้ในการสอน เช่นนั้นฝีมือต้องดีมาก แต่หมอที่มีฝีมือดี ทั้งในเมืองหลวงก็ดี หรือตามเมืองต่างๆก็ดี ต่างก็อยู่ในฐานะหมอที่มีชื่อเสียง เปิดโรงหมอเองตั้งหลายแห่ง เกรงว่าจะเชิญมาไม่ได้ง่ายๆ อีกอย่าง ข้าคิดว่าไม่มีหมอคนไหนยินดีจะมาแน่ สอนลูกศิษย์จนเชี่ยวชาญแล้วอาจารย์ต้องอดตาย เจ้าเองก็รู้ดีว่าหมอคนหนึ่งจะอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ที่รับช่วงต่อนั้นเคร่งครัดแค่ไหน ราวกับบ่าวรับใช้ที่คอยปฏิบัติอาจารย์หลายปี ต้องปฏิบัติได้ถูกใจแล้วจึงจะสอนความสามารถเล็กๆน้อยๆให้ หมอคนหนึ่งกว่าจะสำเร็จการฝึกฝน อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา 15 ปีถึง 20 ปี ถ้าหากเจ้าสร้างโรงเรียนแพทย์ขึ้นมา มีหมอสำเร็จการศึกษาใน 3-4 ปี ทำงานที่โรงหมอหุ้ยหมิงอีก 3 ปี จากนั้นก็ออกไปเปิดโรงหมอของตนเอง ผ่านไป 10 กว่า 20 ปี คงมีโรงหมอเต็มท้องถนนไปหมด ไม่มีหมอคนไหนยินดีทำเรื่องนี้หรอก หยวนชิงหลินถอนหายใจเบาๆ ข้ารู้ว่ามันยากมาก ข้าได้ให้ทางหยางไปลองหาดูแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีหมอคนไหนตอบตกลง นี่ก็เพราะว่าท่านรู้จักคนมาก จึงมาถามท่านดูอย่างไรเล่า พระชายาจี้มองนาง เจ้าสามารถสอนเองได้หนึ่งชั้นหรือไม่ เจ้าเองก็เป็นหมอนี่นา ข้าทำไม่ได้ นางไม่ได้ชำนาญด้านแพทย์แผนจีน พระชายาจี้กลับเข้าใจผิด ก็จริง ตอนนี้เจ้าเป็นพระชายารัชทายาท ย่อมไม่ดีหากเจ้าปรากฏตัวในวงสังคม หยวนชิงหลิงก็ขี้เกียจอธิบาย ได้แต่พยักหน้าส่งๆไป พระชายาจี้เอ่ยว่า ที่จริงถ้าหากเรื่องนี้สามารถทำได้ จะเป็นผลดีต่อเจ้าห้ามาก ที่จริงเจ้าก็คิดเผื่อเจ้าห้าได้มากจริงๆ เจ้าห้าแต่งงานกับเจ้า ถือว่ามีวาสนามาก หยวนชิงหลิงยิ้มขม ข้ายังไม่เคยคิดเรื่องหาผลประโยชน์หรือสร้างผลงานอะไรเพื่อเขาเลยจริงๆ เพียงแค่รู้สึกว่าตอนนี้การแพทย์ตกต่ำ การรักษาในโรงหมอค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง โรงหมอหุ้ยหมิงก็ไม่เพียงพอ คนไม่สบายไม่สามารถหาหมอได้ แค่อยากจะคลี่คลายปัญหานี้เท่านั้น พระชายาจี้นิ่งอึ้ง นี่เจ้าคิดเผื่อประชาชนอย่างจริงใจหรือนี่ เจ้าช่าง พระชายาจี้อยากจะชื่นชมนาง แต่รู้สึกว่าการชื่นชมคนคนหนึ่งนั้น มันช่างน่าเก้อเขินนัก จึงได้เอ่ยอย่างเขินอายไปว่า ทำไมเจ้าจึงได้โง่เช่นนี้ หยวนชิงหลิงลุกขึ้นขอตัวลา รบกวนเจ้าช่วยข้าจับตาดูเรื่องนี้ด้วย ส่วนเรื่องว่าโง่หรือไม่ ข้าเองก็ไม่ได้ทำเรื่องโง่ๆครั้งแรก ชีวิตของคนย่อมต้องทำเรื่องโง่ที่ถูกต้องบ้าง ไม่เช่นนั้นคุณค่าของคนคืออะไร หยวนชิงหลิงพูดจบก็จากไป พระชายาจี้มองตามเงาหลังนาง ชีวิตคนเราย่อมทำเรื่องโง่ที่ถูกต้องบ้าง ไม่เช่นนั้นคุณค่าของคนคืออะไร นางไม่เคยคิดถึงปัญหานี้มาก่อน ถ้าหากให้คิดจริงๆ สถานะของนางคือแม่ คุณค่าของนางคือคิดวางแผนอนาคตเพื่อจิวจู ส่วนเรื่องความเป็นความตายของคนอื่น นางจะไปสนใจทำไม เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางสักนิด หยวนชิงหลิงช่างโง่เหลือเกิน เดิมทีนางสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้บ้าง ยายต้องหาเรื่องทรมานด้วยเล่า ทำเรื่องโง่เหล่านั้นไป จะมีผลดีอะไรกับตนเอง ถ้าหากจะบอกว่าเพื่อผลงานทางการเมืองของเจ้าห้าก็แล้วไป แต่นี่ไม่ใช่ ถ้าหากไม่ได้ทำเพื่อเอาผลงาน นี่เป็นเรื่องที่เสียแรงเปล่าจริงๆ ภายหน้ายังต้องล่วงเกินคนอีกกลุ่มใหญ่ ก็ไม่แน่ว่าจะมีคนสนใจในการเสียสละของนาง พระชายาจี้ลุกขึ้นมาค่อยๆเดินออกไป ชั่วพริบตาที่ก้าวออกจากประตูเพื่อรับแสงอาทิตย์ เห็นเงาร่างของหยวนชิงหลิงที่ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสว่างของพระอาทิตย์ เอวยืดตรง ก้าวอย่างมั่นคง นางรู้สึกปวดใจขึ้นมาทันที เกือบจะน้ำตาตกแล้ว หยวนชิงหลิงเคยช่วยชีวิตนาง เรื่องที่นางทำไร้ซึ่งความหมายหรือ ถ้าหากจะบอกว่า ใครที่สนใจในการเสียสละของนาง คนที่นางเคยช่วยเอาไว้ ล้วนสนใจ ความบริสุทธิ์หมดจดอย่างเหมาะเจาะของหยวนชิงหลิง ส่วนนี้เป็นสิ่งที่คนมากมายทำหายไป ตอนที่ 552 อาการป่วยของแม่นมสี่ พอรู้อย่างท่วงทันที ผ่านการรักษาไปเป็นเวลา1 เดือนกว่า ก็หายดีขึ้นมากแล้ว อีกทั้ง รอยด่างดำวงกลมที่อยู่บนใบหน้าก็มองแทบไม่เห็นแล้ว ในกล่องยาของหยวนชิงหลิง เป็นครั้งแรกที่ปรากฏกล้องจุลทรรศน์ สามารถรวบรวมเพื่อทำการทดสอบ ส่องกล้องย้อมสีแบบทนกรดอย่างมั่นคงได้แล้ว นางพบว่า อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ไม่จำเป็น ต้องต่อพ่วงกับไฟฟ้า ต่างก็ปรากฏขึ้นในกล่องยา เพียงแค่นางคิดเท่านั้น หลังจากการส่องกล้อง จากตัวอย่างที่ได้จากแผลที่บนผิวของแม่นมสี่ ไม่ได้ตรวจพบแบคทีเรียจากโรคเรื้อนอีกแล้ว นี่หมายความว่า โรคของนางไม่มีการแพร่กระจายแล้ว ที่จริง โรคเรื้อนสามารถติดต่อกันได้จากการหายใจหรือการสัมผัส แต่ว่าที่จริงในร่างกายของคนส่วนมากต่างก็มีภูมิต้านทาน ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ได้สัมผัสกับแบคทีเรียตัวนี้แล้วจะเป็นโรคเรื้อนได้ ช่วงนั้นพอดีกับที่แม่นมสีได้รับบาดเจ็บ ร่างกายอ่อนแอ จึงติดเชื้อโดยไม่ตั้งใจ ตอนที่นางประกาศให้แม่นมสี่สามารถออกจากลานบ้าน ไปดูเหล่าของว่างได้อย่างอิสระแล้ว แม่นมสี่กลับกอดหมอนร้องไห้ขึ้นมา หยวนชิงหลิงถอยออกมา ให้นางได้ร้องไห้เต็มที่ การรักษาใน1 เดือนกว่าที่ผ่านมา ก็ลำบากนางไม่น้อย ที่อึดอัดที่สุดคงเป็นเรื่องความทรมานทางจิตใจ ดูท่าทีแม่นมสี่ดีใจจนน้ำตาไหล นางยิ่งตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า จะช่วยรักษาคนป่วยโรคเรื้อนบนเขาโรคเรื้อน แต่ว่า แม่นมสี่ยังคงไม่ยินดีจะออกจากเรือน ไม่ใช่นางไม่เชื่อพระชายารัชทายาท เพียงแต่นางกังวลว่า โรคนี้ยังไม่หายขาดทั้งหมด แค่มีโอกาสเพียงน้อยนิดที่จะสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ นางก็ไม่ยินดี คิดไม่ถึงว่าการเก็บตัวของแม่นมสี่เป็นเวลา1 เดือนกว่า กลับทำให้อ๋องอันผิดสังเกตจนเกิดความสนใจขึ้นได้ แม้ตอนนี้อ๋องอันจะอยู่ที่กองทัพทางใต้ แต่ก็ยังสามารถกลับเมืองหลวงได้เป็นครั้งคราว เพราะหลังจากที่ไม่นานก็จะเป็นวันเกิดของกุ้ยเฟย ฉะนั้นพออ๋องอันกลับมาเมืองหลวง ก็ไปมอบของขวัญให้กับกุ้ยเฟยเป็นอันดับแรก กลับมาถึงจวนอ๋องอัน ก็ไปพบปะพระชายาอัน พูดคุยกันเล็กน้อย จากนั้นก็เรียกอาหลูเข้ามายังห้องหนังสือ ทางเจ้าห้ามีการเคลื่อนไหวอะไรผิดปกติหรือไม่ หลังจากอ๋องอันนั่งลงแล้วก็ถามขึ้น อยู่ที่กองทัพทางใต้อยู่หลายเดือน เขาตากแดดจนดำคล้ำไปมาก แต่ดวงตายังคงเย็นชาเช่นเดิม ในสายตามีแววโหดเหี้ยมเต็มไปหมด อาหลูเอ่ยเสียงเบาว่า ท่านอ๋อง หลังจากรัชทายาทมีการเสนอแนะให้เป็นพันธมิตรกับต้าโจว ตอนนี้เหล่าขุนนางในราชสำนักต่างกลับใจ แม้แต่ขุนนางที่แต่ไหนแต่ไรก็ยืนอยู่ตรงกลาง หรือว่าคนที่อยู่ฝั่งพวกเราบางส่วน ต่างก็ไปเข้ากับฝั่งนั้น แม้แต่จูกัวกงก็แสดงความคิดเห็นดีเห็นงามด้วยตนเอง อ๋องอันเอ่ยเสียงเย็นว่า ข้าไม่เคยจะคิดหวังพึ่งพาเขา เป็นท่านตาที่คิดมาตลอดว่า สามารถดึงคนมารวมกันได้ จูกัวกงก็เป็นคนหัวดื้อหัวรั้น เมื่อก่อนคิดว่าเขาสามารถควบคุมเสี่ยวหยางกงได้บ้าง แต่ตอนนี้ปรับความเข้าใจกับเสี่ยวหยางกงแล้วหรือ อาหลูส่ายหน้า ยังคงแค้นฝังใจเช่นเดิม เช่นนั้นก็ไม่ต้องสนใจเขา อ๋องอันเคาะโต๊ะ เอ่ยอย่างเกลียดชังว่า ได้ยินมาว่าเจ้าห้ากับเฉินจิ้งถิงที่มาจากต้าโจวคนนั้นสนิทกันมาก ไม่คิดว่าจะนำไปสู่การทำเรื่องนี้จนสำเร็จ ตอนนี้เขาสร้างความดีความชอบ พวกนกสองหัวย่อมต้องโนนเอนเป็นธรรมดา ไม่เป็นไร ข้าไม่ต้องการคนใจโลเล ถ้าไม่ใช่เพราะคนที่จงรักภักดีต่อข้าอย่างจริง ข้ายอมขาดแคลนดีกว่าได้คนด้อยคุณภาพ อาหลูเดินอ้อมไปด้านหลังเขา ใบหน้าขาวสะอาดแนบชิดไปที่ข้างหูของเขา สองมือราวกับมังกรแหวกว่ายที่โอบล้อมรอบคอของเขาไว้ เอ่ยเสียงเบาว่า ท่านอ๋อง ท่านอย่าได้กังวลใจเลย ตอนนี้อยู่หวนเฮาโอหังเกินไป พวกเราย่อมสามารถจับจุดผิดของเขาได้ จากนั้นก็ทำให้เขาไม่มีทางฟื้นคืนมาได้ตลอดกาล ในดวงตาของอ๋องอันมีเปลวไฟลุกโชนขึ้น อยู่เหวินเฮาแม้จะอยู่สบายๆ ไม่ใส่ใจอะไร แต่ว่าจิตใจเขาล้ำลึกมาก อีกทั้งข้างกายยังมีคนมากมายคอยช่วยเหลือ ฝั่งเขานั้นไม่สามารถแทรกแซงเข้าไปได้เลยแม้แต่น้อย ยังไม่สู้เข้าไปภายในจวนเพื่อเสาะหาช่องโหว่ ทางหยวนชิงหลิงมีพฤติกรรมอะไรไม่ผิดปกติหรือไม่ อาหลู่ขุนคิด หยวนชิงหลิงนั้นวางตัวได้ดีมาก ส่งเจ้าพญาจิ้งออกไปแล้ว ส่วนมากก็อยู่แต่ในจวนน้อยมากที่จะออกไปไหนมาไหน แต่ว่าพูดแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าประหลาดใจมาก แม่นมสี่คนนั้นเป็นเวลา1 เดือนกว่าแล้วที่ไม่เห็นนางออกจากจวนแม้แต่สักก้าว แม่นมสี่ อ๋องอันเหลือบมองขึ้นมา เจ้าแน่ใจ แน่ใจ นางออกจากจวนครั้งที่แล้ว คือร่วมเดินทางกับหยุนชิงหลิง ไปจวนจู่กัวกง จากนั้นหยุนชิงหลิงไม่ว่าจะไปไหนก็ไม่พานางไปด้วย แม้กระทั่งเข้าวังก็ไม่พาไป อีกทั้งคนที่ข้าส่งไปสังเกตการณ์ จวนอ๋องชูก็กลับมารายงานว่า ในช่วงระยะเวลา1 เดือนกว่า คนที่ออกไปซื้อหาของใช้จำเป็นในจวนฉูอ๋อง ล้วนมีอาสี่หรือไม่ก็หมั่นเอ๋อที่เป็นผู้รับผิดชอบ กระทั่งบางทีถังหยางก็ไปจัดการเอง และเรื่องเหล่านี้เมื่อก่อนล้วนเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของแม่นมสี่ อ๋องอันดึงมือของนางเอาไว้ ลากมาไว้ข้างหน้า สายตาร้อนแรงจ้องมองนาง หรือว่าโรคกำเริบแล้ว อาหลู่นิ่งอึ้ง เพิ่งจะครึ่งปี ตามหลักแล้วไม่เร็วขนาดนี้ ไม่ ไม่เร็ว ก่อนหน้านี้ท่านหมอเคยบอกว่า หลังจากสัมผัสผู้ป่วย ไม่จำเป็นต้องรอหลายปีจึงจะมีอาการกำเริบ บางคนไม่กี่เดือนก็กำเริบแล้ว อ๋องอันกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที เจ้าหาใครสักคนไปหาข่าวที่จวนอ๋องชู ไม่ว่าต้องเสียค่าตอบแทนเท่าไหร่ หรือต้องมีนักสืบตายสักคนสองคน ข้าต้องรู้ให้ได้ว่า แม่นมสี่โรคกำเริบหรือไม่ อาหลู่พยักหน้า นั่งอยู่บนตักของอ๋องอัน ร่างกายอ่อนแออินแอบอยู่บนร่างเขา ดวงตาหวานฉ่ำ ท่านอ๋อง ถ้าหากแม่นมสี่เป็นโรคเรื้อนจริง เช่นนั้นทั้งจวนอ๋องชูก็ต้องถูกปิดตาย เจ้าหน้าที่กรมการพระนครของอยู่เหวินเฮ่า เกรงว่าต้องลงจากม้าเป็นครั้งที่สามแล้ว สายตาของอ๋องอันมีแววโหดเหี้ยมผ่านวาบ ข้าไม่ได้ต้องการให้เขาลงจากตำแหน่งเจ้ากรมการพระนคร แต่ต้องการให้เขาไร้ซึ่งโอกาสในการพลิกกลับมาได้อีก อาหรูคอเคลียเข้าไป ท่านอ๋องพูดถูก ต้องให้เขาตายอย่างไร้ที่ฝังศพ จึงจะทำให้ไม่สามารถพลิกกลับมาได้อีก อ๋องอันกอดรัดเอวบอบบางอ่องแองของนางเอาไว้ ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่า ตอนนี้หมอหลวงเชาเป็นหมอประจำจวนของจวนฉูอ๋อง ถ้าหากแม่นมสี่เป็นโรคเรื้อนจริง หยวนชิงหลิงต้องหาตัวหมอเชาเพื่อมาร่วมมือทำการรักษา เพราะโรคร้ายเช่นนี้ คิดว่าหยวนชิงหลิงเองคงไร้ทางรักษาให้หายได้ ฉะนั้นเจ้าสามารถเริ่มสืบจากเขาได้ ได้ อาหลู่พึมพำรับคำหนึ่งเสียง สายตามีแววระยิบระยับซ่อนอยู่ คืนนี้ท่านไม่ไปไหนใช่หรือไม่ ไม่สู้คืนนี้อยู่กับข้าที่นี่ อ๋องอันมองใบหน้าที่แสนจะงดงามของนาง แต่ในใจกลับไร้ซึ่งอารมณ์เพลิดเพลิน เอ่ยเสียงเรียบว่า ไม่ ยากนักที่ข้าจะได้กลับมาสักครั้งหนึ่ง ย่อมต้องอยู่เป็นเพื่อนพระชายาสักหน่อย เจ้าไปเถอะ ไม่มีธุระอะไรของเจ้าแล้ว แวววิบวับในตาของอาหลูค่อยๆเลือนหายไป เพคะ นางลุกขึ้นจากรากของอ๋องอัน ปิดบังความผิดหวังที่ผุดขึ้นเต็มใบหน้า หมุนตัวเดินออกไป อาหลูเดินไปถึงประตูก็เจอกับพระชายาอัน พระชายาอันยกน้ำแกงเข้ามา อาหลูย่อตัวคำนับ พระชายา แม่นางอาหลูก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือ ใบหน้าของพระชายาอันเต็มไปด้วยรอยยิ้มสดใส พวกเจ้ากำลังปรึกษาหารือเรื่องงานหรือ ไม่ได้คุยเรื่องงาน ท่านอ๋องเรียกข้ามาคุยเฉยๆ ตอนนี้คุยเสร็จแล้ว พระชายาเข้าไปเถอะ อาหลูเอ่ยด้วยรอยยิ้ม พระชายาอันพูดเสียงเบาว่า ได้ อาหลูหันกลับไปคิดจะเปิดประตูให้นาง แต่ทันใดนั้นก็หันกลับมาพูดกับพระชายาอันว่า พระชายาอันต้มน้ำแกงอะไรหรือ เป็นเป็ดตุ๋นมะระ ดับร้อนขับความชื้น พระชายาอันกล่าว อาหลูขมวดคิ้วขึ้น น้ำแกงนี้ไม่เหมาะ ตอนนี้ท่านอ๋องอาศัยอยู่ในกองทัพเป็นเวลานาน เหน็ดเหนื่อยลำบาก ควรเปลี่ยนเป็นน้ำแกงที่ช่วยบำรุงร่างกาย เป็ดตุ๋นมะระช่วยดับร้อนขับความชื้น เมื่อกินเข้าไปแล้วกลับจะทำให้สูญเสียความชุ่มชื้นทำลายลมปราณ เปลี่ยนเป็นโตตุ่งตุ๋นไก่เถอะ จะเหมาะสมมากกว่า พระชายาได้ยินคำที่ราวกับสั่งการ ก็เอ่ยตอบรับไม่ได้ตั้งใจว่า ได้ ข้าจะให้คนไปเปลี่ยนมาใหม่ ไปเถอะ อาหลูพูด พระชายาหมุนตัวเดินกลับไป ในใจมีความรู้สึกไม่เหมาะสมอยู่ลึกๆ ทำไมอยู่ต่อหน้าอาหลู จึงได้รู้สึกว่าอาหลูต่างหากที่เป็นพระชายา ส่วนนางเป็นเหมือนสาวรับใช้
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ